หมายเลข สิบแปด น้องขวัญเอ๋ยสุพิศราเข็มขำค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รับถ้วยรางวัลไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็เงินรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาทครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องขวัญเอ๋ยหมายเลข สิบแปด ด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณดรพัชรางชัยวรมุกุลอัยการเชี่ยวชาญสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ ที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับสาวงามในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ และมาถึงรางวัลสุดยอดของค่ำคืนนี้ครับ รางวัลชนะเลิศ นางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญท่านนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการขึ้นมอบรางวัลให้กับนางนพมาศประจำปีนี้ค่ะ
ตื่นเต้นแทนน้องๆสาวงามข้างบนเวทีนะครับ
ใช่ค่ะ
อีกไม่กี่นาทีนี้แล้วนะครับ ไม่ถึงนาทีเนี่ยจะทราบกันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ที่คว้าตำแหน่งนางนพมาศประจำจังหวัดสมุทรปราการประจำปีนี้ไปครองได้
และรางวัลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งนางนพมาศประจำปีนี้ จะได้รับสายสะพาย มงกุฎ ถ้วยรางวัล และเงินรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาทค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่สาวงามหมายเลข
หมายเลข หมายเลขอะไรดีคะขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลข หมายเลขแปดน้องมิ้นอมรทิพย์ทองเจริญสิริกุลค่ะ
เธอคนนี้คือนางนพมาศจังหวัดสมุทรปราการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ของรางวัลที่เธอจะได้รับค่ำคืนนี้นะคะ
เตรียมเตรียมไปด้วย
มีสายสะพาย มงกุฎ ถ้วยรางวัล และเงินรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาทค่ะ
เป็นสาวงามที่มีเสน่ห์ มีความเป็นไทย
ค่ะ
ไหว้ก็สวย ยิ้มก็สวยนะครับ ที่สำคัญคือตอบคำถามได้อย่างโดนใจครับ
ใช่ค่ะ